สนับสนุนข่าวโดยผลิตภัณฑ์ Green A Green B ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ หก ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกันอีกครั้งกับตูนวรัตน์นะครับและนี่คือรายการรอบรู้ข่าวเกษตรนะฮะวันนี้ผมมีเรื่องยูคาลิปตัสมาฝากกันสำหรับพี่น้องเกษตรกรบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะปลูกยูคาลิปตัสแล้วทำลายหน้าดินกินแร่ธาตุในดินเยอะแต่หลายคนก็ยังนิยมปลูกอยู่เพราะว่าเห็นอนาคตที่สดใสโดยเฉพาะเรื่องการรองรับอุตสาหกรรมกระดาษนะครับซึ่งก็จะเป็นเนื้อหาที่ผมจะนำมาเสนอวันนี้เนี่ยแหละฮะล่าสุดเปิดเผยมาเลยจากคุณรุ่งโรจน์นะครับบอกว่าภาพรวมตลาดไม้ยูคาลิปตัสปีห้าเจ็ดเนี่ยมีมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะครับก็ใช้ในประเทศ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งออก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราการเติบโตประมาณร้อยละห้านะฮะแล้วก็ยังมีความต้องการไม้ที่สูงไปอีก ห้า ปีข้างหน้าโดยบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง เอส ซี จี Paper เนี่ยซื้อไม้ประมาณ สองล้านเจ็ดแสน ตันต่อปีนะครับใช้ในประเทศ สองล้านสามแสน แล้วก็ส่งออกประมาณ สี่แสน ตันแนวโน้มก็ต้องการสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับนอกจากการใช้ไม้เพื่อผลิตเยื่อกระดาษแล้วทาง เอส ซี จี ก็ยังมีการมุ่งสร้างประโยชน์จากไม้ยูคาลิปตัสขยายไปยังส่วนธุรกิจอื่นๆนะฮะก็ถือว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับไม้ยูคาลิปตัสหลังจากนั้นเขาก็มีการพัฒนาวิจัยเกี่ยวกับพันธุ์ยูคาลิปตัสนะครับส่งเสริมการปลูกการรับซื้อไม้นะฮะมีทางเลือกให้กับเกษตรกรเพิ่มรายได้ด้วยการร่วมปลูกกับทาง เอส ซี จี เลยนะครับผ่านโปรแกรมส่งเสริมการปลูกใช้ชื่อแคมเปญว่าลงทุนน้อยปลูกง่ายขายได้ทั้งปีเขามีการรับรองความคุ้มค่าแล้วก็รายได้ที่ต่อเนื่องและยั่งยืนนะครับเกษตรกรเนี่ยสามารถปลูกร่วมกับพืชเศรษฐกิจชนิดอื่นเพื่อสร้างรายได้เสริมลงทุนครั้งแรกกับทาง เอส ซี จี Paper ใช้เงินลงทุนประมาณ สองพัน บาทต่อไร่ไม่เกินนี้นะฮะไม่ต้องใช้แรงงานคนเพื่อดูแลเท่ากับพืชชนิดอื่นๆ สี่ ปีก็สามารถตัดขายได้ต้นหนึ่งประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ บาทพอตัดปุ๊บใครเคยปลูกยูคาลิปจะรู้ว่ามันจะแตกหน่อใช่ไหมแตกหน่อรอบสองรอบสามก็เอาไปขายต่อได้ด้วยนะครับสามารถขายได้ทั้งปีให้กับทาง เอส ซี จี Paper ได้ทั้งต้นเลยนะฮะเพราะว่าทุกส่วนของต้นสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หมดเลยนอกจากนี้เขามีการเพิ่มความสะดวกให้กับพี่น้องเกษตรกรที่บางคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวจะไปขายที่ไหนดีอ่ะมีจุดรับซื้อตามที่ต่างๆ สองร้อยห้าสิบ จุดทั่วประเทศเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องเกษตรกรไม่ต้องลำบากในการขนมาขายด้วยครับสวัสดีครับ